ช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องของเทศกาลต่างๆในช่วงปลายปีนะครับคือปลายปีอากาศมันก็จะเย็นขึ้นมันก็ทำให้เป็นบรรยากาศช่วงแห่งความสุขเนาะ
แม้ว่าปีนี้อาจจะต้องลุ้นกันหน่อยว่าเราจะหนาวกันเมื่อไหร่นะคะ
คืออาจจะไม่หนาวแต่อย่างน้อยเนี่ยมันคงไม่ระอุเหมือนช่วงที่ผ่านมานะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นหน้าที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเที่ยวมันเป็นไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติดังนั้นการที่เราจะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาในไทยเยอะๆเนี่ยนะครับรัฐบาลก็เลยจัดเป็นงานใหญ่ขึ้นมาเลยสองงานด้วยกันงานแรกชื่อว่า
มันก็จะเย็นๆนิดนึง
Thailand Winter Festival นะครับงานที่สองก็คือ Colorful Bangkok Winter Festival เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำทางด้าน Festival ของโลกเลยครับวันนี้มีงานแถลงข่าวนะครับเป็นงานใหญ่เลยเนี่ยท่านนายกมาเองแล้วก็คุณแพทองธารด้วยนะครับ Thailand Winter Festival แล้วคุณผู้ชมดูลุคของท่านนายกกับคุณแพทองธารนะเห็นไหมว่านายกเนี่ยสวมผ้าพันคออันนี้เป็นผ้าย้อมครามมาจากจังหวัดสกลนครนะขณะที่คุณแพทองธารรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติมาด้วยชุดผ้าไหมเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นอาจจะบอกเฮ้ยเมื่อกี้เห็นคุณแพทองธารใส่เสื้อโค้ทไม่ใช่หรอจริงๆเป็นเสื้อโค้ทที่ตัดมาจากผ้าท้องถิ่นในภาคอีสานเออนะนี่เห็นไหมผ้าย้อมครามที่นายกใส่เข้าไปก็เข้ากับชุดสากลดีเป็นอย่างมากเลย
ผ้าไทยนะอ่า แล้วหลายๆคนที่มาร่วมงานเมื่อสักครู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ อืม
มีผ้าพันคอใส่กันนะนี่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 
ใช่นะนี่นี่นี่ ผ้าท้องถิ่นแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับท่านนายกขึ้นกล่าวบอกว่าการจัดงาน
ค่ะ
Thailand Winter Festivals แล้วก็ Colorful Bangkok Winter Festival สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะมีเป้าหมายต้องการจะให้สองเทศกาลนี้เป็นหนึ่งในกลไกกระตุ้นเศรษฐกิจดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเที่ยวเมืองไทยเราจะมีงานเทศกาลจัดขึ้นมากกว่า สามพัน งานมีความหลากหลายทางด้านศิลปะอาหารกีฬาแสงสีและงานประจำปีต่างๆซึ่งเกิดจากความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครและอีกหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงภาคเอกชนด้วยนะครับภายใต้การทำงานของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติก็ตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้าน festival ของโลกและเราจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายเป็น Festival Country ในอนาคตครับ
รัฐบาลเราตั้งเป้าหมายว่า ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ในด้าน festival ของโลก คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติได้เริ่มผลักดันแก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรค วางรากฐานการเติบโตของอุตสาหกรรม ผมเชื่อว่าประเทศไทยยังมีศักยภาพในการท่องเที่ยวอีกมาก เพราะเรายังมีนโยบายอื่นที่จะสนับสนุน เราจะมีการยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สนามบินที่กำลังจะเกิดขึ้นที่อันดามัน และนโยบายเรื่องวีซ่าฟรีที่ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่อง การสร้างพลังอำนาจในการดึงดูด การสร้างวัฒนธรรม สินค้า คุณค่าทางการเมืองให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ ไม่มีทางลัด ไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีทางง่ายครับ มันใช้เวลา กว่าที่เราจะสร้าง ecosystem ให้แข็งแรงต่อทุกอุตสาหกรรม แต่ถ้าไม่เริ่มต้น จะไม่มีทางเกิดขึ้น ซึ่งรัฐบาลได้เริ่มต้นอย่างจริงจังครับ
ส่วนทางด้านคุณแพทองธารนะครับก็บอกว่าประเทศไทยเรามีประเพณีต่างๆที่สำคัญ รวมถึงเดี๋ยวเราจะมีการจัดงานคริสต์มาสยาวไปถึงปีใหม่เลยนะครับ แล้วปีใหม่เนี่ยปีนี้จะจัดงานเขาดาวพร้อมกัน เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้ประเทศเรากลายเป็นจุดหมายปลายทางของคนทั่วโลก แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการเป็น hub festival ของภูมิภาค ซึ่งรัฐบาลก็จะเดินหน้าการสร้างซอฟต์พาวเวอร์เพื่อให้ประเทศไทยเป็นที่จดจำครับ